รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเยือนอาชีวศึกษาอุบล สพช.อุบลราชธานีจัดอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์ บรรยากาศการแข่งขันพายเรือหาปลาที่หนองนาแซงตำบลสว่างบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักตลาดแก่งสะพือแห่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งซื้อของกินของฝากคึกคักติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเยือนอาชีวศึกษาอุบลราชธานีชื่นชมผลงานของนักเรียนนักศึกษามีความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพภูมิใจโชว์การแกะสลักน้ำแข็งเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ดร.พงศักดิ์พลถาแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีพร้อมด้วยฝ่ายบริหารคณะครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษาให้การต้อนรับนายมนทาภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดร.ชาติชายเกตพรหมผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี101ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาเกษตรกรรมและประมงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและดร.อดุลพิมพ์ทองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นรักษาการประธานกรรมการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือในโอกาสเป็นคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะสายงานการบริหารงานสถานศึกษาเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญของดร.พงศักดิ์พลถาแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีทั้งนี้เป็นการประเมินด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพการประเมินและด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถด้วยการนำเสนอผลงานการบริหารสถานศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม เมื่อปี 2561 ถึง 2562 ที่ดร.พงศักดิ์พลถาแก้วดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและผลงานการบริหารสถานศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีจากปี 2562 มาจนถึงปัจจุบันนำเสนอด้วยเอกสารหลักฐานและการจัดนิทรรศการผลงานความภาคภูมิใจของนักเรียนนักศึกษาครูบุคลากรและสถานศึกษาอาทิการจัดแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมสาขาวิชาวิจิตรศิลป์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกและชมการแกะสลักน้ำแข็งของทีมแกะสลักหิมะนานาชาติด้วย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมเพื่อร่วมโชว์สาธิตการแกะสลักน้ำแข็งในงานวัยใสปล่อยพลังปังสุดใจเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2563 ในระหว่างวันที่ 1-6 ธันวาคม 2563 ณ มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานครซึ่งได้รับคำชื่นชมจากนายมนทาภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอย่างมาก นายมนทาภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าความรู้ความสามารถและทักษะฝีมือของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีในการจัดนิทรรศการและการแสดงผลงานถือเป็นการยกระดับคุณภาพของนักเรียนนักศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางรวมถึงพัฒนาต่อยอดเติมเต็มทักษะฝีมือให้ดียิ่งขึ้นโดยปัจจุบันจะเห็นว่าผู้เรียนอาชีวศึกษาทั่วประเทศตลาดแรงงานมีความต้องการซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในอนาคต
45 ตัวชี้วัด
ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่วิทยาลัยก็ถือว่าวิทยาลัยนี่ทำการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คุณครูผู้บริหารที่นี่ก็มีความเข้มแข็งนะครับสามารถที่จะ จัดการเรียนการสอนให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยจบไปแล้วก็ได้มีงานทำแล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้กระทรวงโดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เน้นเรื่องของ excellence นะครับเราก็อยากจะให้วิทยาลัยเนี่ยได้ต่อยอด การที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดมากยิ่งขึ้นให้ตอบโจทย์ความต้องการของภาคเอกชนนะครับก็เลยให้มีการร่วมมือระหว่างวิทยาลัยกับสถานประกอบการอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อที่จะให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยได้เติมเต็มในเรื่องของทักษะที่ยังขาดอยู่ที่ทางภาคเอกชนต้องการนะครับอันนี้ก็ถือว่าวิทยาลัยก็ได้เริ่มที่จะดำเนินการนะครับต่อยอดในส่วนที่กำลังที่คือมีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเติมเต็มให้มากยิ่งขึ้นตอบโจทย์การพัฒนาประเทศให้มากขึ้นครับผมอาชีวะเราตอนนี้ จากที่ผ่านมาถือว่าภาพพจน์เราดีขึ้นมากนะครับเพราะว่าน้องๆเห็นผลเชิงประจักษ์จบแล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ไปทำงานได้แล้วก็เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการนะครับ ถ้าเราเทียบคนที่จบ ทางวิชาการล้วนๆเนี่ยถ้าจบปริญญาตรีอย่างของเรากับของสายของมหาลัยเนี่ยนะครับของเราก็จะเป็นน้องๆที่มีทักษะในการทำงานนะครับเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการครับผม
ทางด้านศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีได้จัดการอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีได้จัดฝึกอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมดังกล่าวได้มีการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดลรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2563 มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมรวม 105 คนประกอบด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานผู้รับผิดชอบงานโคกหนองนาโมเดล 7 จังหวัดและพัฒนาการอำเภอ 98 อำเภอโดยในการอบรมในครั้งนี้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานในการเปิดอบรมพร้อมกันที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน 7 แห่งผ่านการประชุมทางไกลหรือ conference ประกอบด้วยศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายกศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรีศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานีศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชและศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครราชสีมา ตลอด 5 วันในการอบรมมีรูปแบบและวิธีการฝึกอบรมประกอบด้วยการบรรยายการแบ่งกลุ่มอภิปรายการฝึกปฏิบัติฐานเรียนรู้ถอดบทเรียนผ่านสื่อการฝึกครูกระบวนการครูประจำฐานเรียนรู้ครูพาธรรมจิตอาสาพัฒนาเอามื้อสามัคคีพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถเป็นแกนนำขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่เป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงและหลักกสิกรรมธรรมชาติโดยอาจารย์ปัญญาปุริเวคินเป็นวิทยากรให้ความรู้ผ่านระบบ Facebook Live Streaming กระบวนการหน้าเสาธง 5 ขั้นตอนกิจกรรมภาคปฏิบัติ 6 ฐานเรียนรู้ได้แก่คนมีไฟคนรักสุขภาพคนมีน้ำยาคนรักแม่ธรณีคนรักโลกพระแม่โพธิ์ศพและคนเอาทาน
ครับนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมจิตอาสามื้อสามัคคี ซึ่งเป็นหลักสูตรของ การอบรมระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี ซึ่งมีผู้เข้าอบรม 105 คนจากผู้อำนวยการกลุ่มงานจาก 7 จังหวัด และก็พัฒนาการอำเภออีก 98 จังหวัดในเขตพื้นที่บริการของศูนย์ศึกษาของเราครับ
เทศบาลตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานประเพณีแข่งขันพายเรือหาปลาขนาด 7 ฝีพายที่หนองนาแซงตำบลสว่าง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศประเพณีแข่งขันพายเรือหาปลาขนาด7ฝีพายที่หนองนาแซงตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนในพื้นที่ร่วมชมและเชียร์ทีมของหมู่บ้านตนเองจำนวนมากโดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 มีทีมตัวแทนจากแต่ละหมู่บ้านเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 14 ทีมจากทั้งหมด 13 หมู่บ้านหมู่บ้านละ 1 หน่วยงานโดยเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้คือเทศบาลตำบลสว่างนำโดยนายวิจารณ์สิงหาภูนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับกติกาในการแข่งขันมีการแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่ม A ได้แก่บ้านสว่างหมู่ 2 บ้านแพงหมู่ 4 บ้านทุ่งเพียงหมู่ 6 บ้านหนองแวงหมู่ 7 บ้านใหม่เมืองงามหมู่ 10 บ้านนิคมคำปลาหลายหมู่ 12 และบ้านโนนทรายงามหมู่ 13 ส่วนกลุ่ม B ได้แก่บ้านคำคาหมู่ 1 บ้านคำสมิงหมู่ 3 บ้านสำโรงหมู่ 5 บ้านสว่างหมู่ 8 บ้านใต้หมู่ 9 บ้านโคกสะอาดหมู่ 11 และศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าในการแข่งขันแต่ละกลุ่มจะจับปลาเพื่อแข่งขันหาทีมชนะเพื่อไปแข่งขันในรอบที่ 2 จากนั้นทีมที่ชนะในรอบที่ 2 จะเข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศต่อไป ผลการแข่งขันทีมที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองอันดับที่ 1 ได้แก่ทีมพ่อลูกอ่อนบ้านแพงหมู่ 4 อันดับที่ 2 ได้แก่ทีมเจ้าแม่หนองนาแซงบ้านใต้หมู่ 9 และอันดับที่ 3 ได้แก่ทีมเจ้าแม่คำปลาหลายบ้านนิคมคำปลาหลายหมู่ที่ 12 และอันดับที่ 4 ได้แก่บ้านสว่างหมู่ 8 ภายหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันนายธนัชชายทวีปนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ประธานมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศอันดับที่ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 และรองชนะเลิศอันดับที่ 3โดยนายวิจารณ์สิงหาภูนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องจากสภาพพื้นที่ตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีมีเขตพื้นที่บางส่วนติดกับแม่น้ำมูลชาวบ้านในพื้นที่จึงมีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำมูลทำให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเกี่ยวกับลำน้ำคือประเพณีแข่งเรือหาปลาซึ่งเป็นประเพณีที่ได้รับความนิยมและเป็นที่สนใจขณะเดียวกันวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลก็มีอาชีพจับปลาขายสร้างรายได้เทศบาลตำบลสว่างได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีแข่งเรือหาปลาจึงได้จัดการแข่งขันพายเรือหาปลาขนาด7ฝีพายที่หนองนาแซงตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์เพื่อสืบสานงานประเพณีแข่งเรือหาปลาและอนุรักษ์งานประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ด้านนายธนัชชายทวีปในอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีการแข่งขันเรือหาปลาแล้วยังเป็นการนำเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยริมแม่น้ำมูลในการหาปลามาเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามเราจึงควรมีการส่งเสริมให้กิจกรรมดังกล่าวมีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดไป
เป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ สนุกวะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ วันนี้นายอำเภอสว่างวีระวงศ์อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลสว่างและทีมงาน ที่เสียงดังสนุกสนานครื้นเครงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการแข่งขันเรือหาปลา ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นเคยว่าเรือหาปลาเป็นยังไง ส่วนใหญ่เราจะมีแต่การแข่งขันเรือหางยาว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านนายกเล่าความเป็นมาเป็นไปให้พี่น้องประชาชนเราได้รับรู้รับทราบด้วยครับเรียนเชิญครับท่านครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอครับ พี่น้องที่เคารพรักครับ หนองนาแซงแห่งนี้ก่อนที่จะเกิดการแข่งขันเรือหาปลา มีที่มาคือว่าหนองนาแซงแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติพี่น้องชาวตำบลสว่างส่วนมาก จะมาจับปลาในฤดูแล้งและฤดูฝนไปเลี้ยงครอบครัวเป็นประจำตั้งแต่โบราณกาลมาตั้งแต่จำความได้ก็คุณพ่อได้พามาที่นี่นะครับเพื่อจับปลา ก็แต่ว่าตอนนี้รับการขุดลอกเป็นโครงการแก้มลิงครับซึ่งรับงบประมาณจาก ส่วนราชการมาขุด สองระยะ ก็เลยว่ามันมีแหล่งน้ำ แล้วก็เรามีประเพณีที่หาปลาอยู่ในหนองน้ำแห่งนี้แล้วก็เลย ชักชวนแล้วก็ประชุมปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็คณะกรรมการทั้งสมาชิกอบตเทศบาลด้วยว่าเราจะทำยังไงก็เลยเกิดการแข่งขันอาจจะแข่งขันเรือหาปลาเกิดขึ้นนะครับซึ่งมีหมู่บ้าน 13 หมู่บ้านให้ความร่วมมือ เราก็แข่งขันมาแล้วปีนี้เป็นครั้งที่ 3 ของการแข่งขัน
ครั้งที่ 3นะครับพี่น้องครับครั้งที่3แล้ว
ครับผม ครับใช่ครับ
นะครับ
ก็ สนุกสนานมากครับอยากเชิญชวนปีหน้าคงได้จัดอีกครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้เห็นกิจกรรมนี้ได้มาแวะมาเวียนได้มาชมกิจกรรมของเรา ในปีหน้าครับขอบคุณครับ
ก็พี่น้องจะเห็นนะครับว่า ของเรามีสตอรี่มีเรื่องราวนะครับเริ่มจากการหาปลาแล้วเราเอากิจกรรมการหาปลาเนี่ยมาเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามซึ่งเราควรจะต้องได้ส่งเสริมให้มีการกิจกรรมอย่างเนี้ยเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานครับนายอำเภอมาดู2คู่แล้วนะครับสนุกสนาน
พ่อค้าแม่ค้าตลาดแก่งสะพือต่างตอบรับแห่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ซื้อของกินของใช้ฝากคึกคักนะคะ ขณะที่ชาวบ้านอยากให้รัฐบาลค่ะขยายโครงการนี้ออกไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อชาวบ้านส่งเสริมการขายในชุมชน บรรยากาศที่ตลาดแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมแหล่งจำหน่ายอาหารและของฝาก ช่วงนี้คึกคักไปด้วยประชาชนที่มาจับจ่าย ซื้อสินค้าอาหารและของฝาก ซึ่งร้านค้าเกินกว่าครึ่งได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทำให้มีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ลูกค้าเองก็สามารถจับจ่ายซื้อหาสินค้าได้มากยิ่งขึ้น สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างมากพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งบอกว่าตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งเห็นชัดเจนว่ามีลูกค้าที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเยอะมากโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าอยากให้โครงการนี้มีต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะลูกค้าเกิน 90% ใช้แอปเป็นทุกคนซึ่งมีลูกค้าเข้ามาจับจ่ายเกือบ 100% แตกต่างจากเมื่อก่อนตอนนี้ขายดีเกือบทุกร้านสำหรับโครงการคนละครึ่งเป็นมาตรการที่กระทรวงการคลังเริ่มดำเนินการให้ประชาชนลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 2563 โดยรัฐช่วยจ่าย 50% ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง 50% จำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ 150 บาท รวมยอดการใช้สิทธิ์ไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการและเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่จะช่วยส่งเสริมระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นปัจจุบันมีร้านค้ารายย่อยโครงการประมาณ 7.7 แสนร้านค้าครอบคลุมร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านธงฟ้าร้านโอท็อปและร้านค้าทั่วไปซึ่งถือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมในครั้งนี้มีจำนวนมาก ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ 26,150 บาท ขายออก 26,250 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 25,681 บาท 4 สตางค์ ขายออก 26,750 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 20 บาท 79 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 84 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 22 บาท 8 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 22 บาท 35 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 18 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:29 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:10 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ